รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ ใครเข้ามาดูแล้วกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ วันนี้แป๋มมีรถอีโค่คาร์ค่ะ เป็นรถ 5 ประตูทรงแฮชแบ็กเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะรถอีโค่คาร์เน้นประหยัดน้ำมันเลยนะคะ หาที่จอดง่ายกระทัดรัดนะคะ สะดวกสบายนะ เน้นเลยหลักๆ คือประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ห้องโดยสารกว้างนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลย Toyota Yaris นะคะสำหรับโฉมนี้นะคะ เป็นโฉมปี 2019 ค่ะ คันนี้นะคะที่อยู่ตรงหน้าแบบนี้เป็นเกรดรุ่นตัวท็อปเลยนะคะ 1.2 G พัทค่ะ G พัทนี่ท็อปสุดเลยนะคะ ลูกค้า G พัทปี 19 นะคะ ไมล์เพียงแค่ 47,000 โลเท่านั้นนะคะ กับราคาค่าตัวเพียง 425,000 บาทค่ะ ใครเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็ม ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะ ออกรถ0 บาทไปเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้น ใช้เงินออกรถ0 บาทนะคะ ใครสนใจก็ inbox โทรเข้ามานะคะ หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์แป๋ม ที่เบอร์ 092-2837966 ได้เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะแป๋มจะพาลูกค้านะคะ หรือว่าพี่ๆทุกท่านไปดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของคันนี้กันเลยค่ะ นี่เริ่มจากไฟหน้าเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ เงาแวบเลยนะคะ ใสกริบค่ะ นี่ไม่เหลืองไม่หมองไม่ขุ่นแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยแตกหักเลยนะคะ นี่ไฟตัดหมอกไฟ daylight นะคะ มีมาให้ครบหมดเลยนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ตัวท็อปนะคะ ครบแน่นอนนะคะ เรื่องของออปชันจัดเต็มเลย กระจังหน้าเดิมๆนะคะ โลโก้โครเมียมเงาๆนะคะ กระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างเดิมรถไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน ด้านหน้านะคะมีสเกิร์ตที่เราเห็นสีแดงๆ ปัดแบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ เป็นตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตกันชนหน้านั่นเองนะล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเป็นอลลอยนะคะ เป็นล้อแม็กปัดเงาแบบนี้นะคะ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานเลย มาพร้อมยาง Bridgestone นะคะ ยางปี 2019 แล้วก็ล้อแม็กนี่ขนาดอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานปัดเงานะคะ เดิมๆค่ะ ส่วนสีนะคะ สีตัวรถจะเป็นสีดำเมทัลลิกค่ะ มีความวาวของตัวเม็ดสีนะคะ กระจกมองข้างนี่ สีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะ ขอบยงขอบยางนี่สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ กระจก แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะทุกบานเลยโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะคะ นี่ดูเลยนะโลโก้โตโยต้าอยู่ครบทุกบานนะคะ แบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะคะ เจ้าของเก่าเขาติดฟิล์มมาอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้เข้มหรือสว่างเกินไป น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60% นะคะ เป็นฟิล์มดำคิ้วกันสาดข้างทั้ง 4 บานก็ติดมาแล้วนะคะ รวมถึงนี่ มือจับประตูรุ่นท็อปแน่นอนเป็นโครเมียมค่ะ ได้เป็นโครเมียม แต่ว่านี่ค่ะ เจ้าของเก่าเขาติดตัวกันรอยมือจับนะคะ ตัว Kevlar มาแล้วนะคะ อันนี้นะคะของ Toyota แท้เลย นี่มือจับนะคะ มีปุ่มกดตัวนี้นะคะ เป็นระบบ smart keyless นะคะ เป็นกุญแจ keyless กดปุ่มตัวนี้นะคะ เพื่อกดล็อกหรือว่าปลดล็อกได้เลยนะคะ ไปดูภายในกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ภายในสวยขนาดไหนดูค่ะ นี่ค่ะ ห้องโดยสารสวยๆเลย เบาะนะคะ เป็นสีดำเดินด้ายตะเข็บแดงแบบนี้ สวยๆ เท่ๆ สปอร์ตมากๆนะคะ สเปคโรงงานเลย นี่ดูพวงมาลัยหุ้มหนัง เดินด้ายตะเข็บแดงอีกแล้วนะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านค่ะ มีปุ่ม multifunction นะคะ บนพวงมาลัยมีระบบบลูทูธรับสายโทรศัพท์มือถือนะคะได้ด้วย ปุ่ม Engine Start ค่ะ สะดวกสบาย เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้นะ ระบบความปลอดภัยครบครันเลยนะคะ Yaris นี่แอร์แบ็ก7ลูกนะคะ ลูกค้า safe สุดๆ แปมสตาร์ทแล้วนะคะ นี่โชว์เลขไมล์ไปเลย เลขไมล์อยู่ที่ 47,000 กว่าโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไม่มีกอนะคะ หน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็น touch screen นะคะ เป็นระบบสัมผัสนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ช่องเสียบ USB นะคะ เผื่อใครชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะคะ ฟังเพลงนะคะ ได้เลยนี่เป็นระบบ touch screen นะคะ แบบนี้นะ จริงๆ คือตอนนั้นมันสามารถใส่แผ่นซีดีได้นะคะ ลูกค้าแบบนี้นะ เดี๋ยวผมกดให้ดู จอเปิด นี่ค่ะ มันสามารถใส่แผ่นซีดีตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ปรับองศาได้นะคะ ปรับองศาความเอียงได้นะ นี่เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยให้ดู นี่ค่ะ กล้องมองหลังชัดแจ๋วเลยนะคะ มีเส้นกะระยะใกล้กลางไกลนะคะ มองเห็นถึงตัวกันชนนะคะ แล้วก็มีเส้นขนานซ้ายขวาให้ด้วยเวลาถอยเข้าเลนนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ นอกจากกล้องมองหลังแล้วคันนี้ก็ยังมีเซ็นเซอร์ถอยอีกด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทุกช่องแน่นอนนะคะ แอร์เป็นตัวเลขดิจิตอลนะคะ บอกอุณหภูมิตั้งอุณหภูมิในห้องโดยสารอัตโนมัติได้นะ เนี่ยค่ะ auto นะคะ เนี่ยมันก็จะปรับเองเห็นไหมคะ หรือว่าถ้าเราต้องการปรับ manual ก็สามารถกดแบบนี้ได้เลย แต่ตัวเลขมันจะบอกอุณหภูมิแบบนี้นะคะ ตั้งต่ำสุดที่ low ได้เลยนะคะ 18 องศาแบบนี้ แล้วก็ต่ำสุดไปเลย อันนี้หนาวนะคะแบบปรับลงก่อน นี่ ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องวางแก้วได้ 2 แก้วนะคะ มีช่องวางแก้วได้ 2 แก้ว หัวเกียร์เนียนๆสวยๆค่ะ ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะฐานเกียร์สวยๆค่ะ เป็นดำเงานะ เกียร์เป็นขั้นบันไดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของ ตรงนี้จะมีที่วางแขนนะคะ ยาริสนะ เบาะสวยๆค่ะ เพดานห้องโดยสารก็สวยๆเลยนะคะ ที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้าให้ ไฟห้องโดยสารนะคะ ติดทุกดวงนะคะ นี่มันกดอย่างนี้ได้เลยนะลูกค้า ฝั่งคนขับก็เช่นกันนะคะ ก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้แบบนี้นะคันนี้แอร์แบ็ก7ลูกนะคะ ก็จะ safe นะทั้งตัว คนขับนะคะ หัวเข่าคนขับ คานเสา A เสา B นะคะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะ safe หมดเลย คุ้มมากๆค่ะกับราคานี้นะคะกระจกนะคะทั้ง 4 บานเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ออโต้ฝั่งคนขับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบจอยสติ๊กนะคะ อันนี้เป็นกระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็นี่พับด้วยไฟฟ้า เมื่อกี้หนูลืมบอกตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงย้อนกลับมาหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถนี่ อันนี้ของ Toyota แท้นะคะ มูลค่า 5,000 บาทนะ ก็คือได้ไปแบบนี้เลยนะคะ ครบๆเลยออปชั่นจัดเต็มค่ะนะคะ ใครอยากได้รถ Eco Car นะคะ ออปชั่นครบๆจัดเต็มๆแบบนี้นะคะ แนะนำเลยนะคันนี้รับรองว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะคะ เบาะข้างหลังสวยๆเดิมๆไม่มีช้ำค่ะ นี่ให้ดูเลยนะคะ รถสวยสภาพดีคัดเกรด A แบบนี้นะคะ ใครอยากมาดูรถจริงมาทดลองขับมาได้เลยนะ ที่ร้านสนุ๊กคาร์นะคะ ถนนร่มเกล้าแถวมินบุรีค่ะ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะคะ มาหาแปมที่นี่ได้เลย นี่ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเท่มากๆเลยนะคันนี้ นี่ นะคะ สุดๆ นี่ค่ะ มีตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตกันชนท้ายนะคะของ S Sporty ด้วยนี่ดีไซน์นะคะ ตัวสเกิร์ตหลังก็จะเป็นท่อคู่สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆเท่ๆนะคะ สวยจริงค่ะคันนี้ นะ Toyota Yaris คันนี้นะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ต่างๆนี่อยู่ครบนะคะ ไฟท้ายสวยๆค่ะ ไฟติดทุกดวงนะคะ ลูกค้าไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวเลยนะคะโลโก้ตัว G นะคะ โลโก้ตัวท็อป อยู่ครบๆเลยนะด้านบนมีสปอยเลอร์เท่ๆแบบนี้ค่ะ สปอยเลอร์หลังนะคะ ตัดกันมากเลยนะคะ รถสีดำนะคะ ตัดกับตัวสติกเกอร์นะคะ ดีไซน์สีแดงแบบนี้เสาอากาศมาเป็นครีบฉลาม นะเท่ๆเลย ประตูฝาท้ายมีตัวไล่ฝ้าหลังนะคะ ไล่ฝ้าหลังแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะท้ายมาให้ 2 จุดนะของ Toyota แท้ นะคันนี้นะคะ ติดของแท้ทั้งคันเลย นี่ค่ะ เปิดฝาท้ายมานะคะ ให้ดู ห้องโดยสารนะคะสำหรับ Eco Car Yaris นี่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ นั่งก็สะดวกสบาย เบาะหลังนะคะ สามารถแยกพับได้นะ นี่เห็นไหมคะ 40-60 แบบนี้ได้เลยนะเผื่อว่าใช้ขนของได้นะขนของชิ้นใหญ่ได้ แยกนั่งพับแล้วก็นั่งหนึ่งฝั่ง ขนของหนึ่งฝั่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะถาดท้ายนะคะถาดพลาสติกท้ายรถตัวนี้เจ้าของเก่าเขาก็ให้มาด้วยนะคะ เปิดลงมาด้านล่างไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะสำหรับโฉมนี้จะเป็นชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะคะนี่เป็นชุดเติมลมยางนะคะ มากับ ขวดน้ำยานะคะ มาพร้อมกับขวดน้ำยานะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ โครงสร้างเดิมๆค่ะนะคะ รถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนน็อตนะคะ เดิมๆค่ะ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะ แล้วก็ไม่เคยไขนะคะ ซูมให้ดูกันชัดๆจะๆไปเลยนะคะ ฝาท้ายนะแท้เดิมแน่นอน นี่ค่ะ เดิมๆสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อหาแป๋มนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะ ที่เบอร์ 092-2837966 นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ถังน้ำมันเจ้าของเก่าก็ติดมานะคะ เป็นฝาครอบนะคะ เป็นโครเมียม เสริมความหล่อเนาะ อ่ะดูกันต่อนะคะ เพดานนะคะ สวยงามเลยค่ะ สะอาดสะอ้านค่ะ รถทุกคันนะคะ ที่ร้านเรามีการปรับสภาพนะคะทำความสะอาดสปาให้ทุกซอกทุกมุมก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ ขัดเคลือบสีนะคะ สปาห้องเครื่อง สปาห้องโดยสารนะคะ พร้อมส่งมอบเลยนะ นี่ค่ะ คอนโซลหน้าเนียนสวยกริบเลย ไม่มีรอยถลอกนะคะคราบกาวต่างๆ ไม่มีนะคะ สวยๆค่ะนะคะเบาะไม่ช้ำนะคะ ฟูๆเลยแบบนี้ นี่ตะเข็บสวยๆค่ะ ไม่มีปีเลยไม่มีขาดนะคะ เดิมๆนะ อันนี้เบาะแท้เดิมโรงงานนะคะ แผ่นเพจปีผลิตนี่แบบให้ดูชัดๆไปเลยนะคะ เลขเครื่องเลขถังเดือนปีผลิตนะคะ ชัดเจนนะลูกค้ารถทุกคันนะคะ ทางเรา ตรวจสอบได้ค่ะ เช็คแหล่งที่มาตรวจสอบตัวรถได้เลยนะคะ ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำแน่นอนนะคะ นี่น็อตทุกตัวกล้าซูมให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยรับประกันค่ะ ว่าเป็นรถสวยคัดเกรด A แน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ใครสนใจคันนี้ก็โทรหาแป๋มนะคะ ที่เบอร์ 092-2837966 นะคะ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวแป๋มพาไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างไปค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่อง 1,200 ซีซี 86 แรงม้านะคะสำหรับคันนี้เป็นรถอีโคคาร์นะคะ แต่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ ลูกค้าเป็นอีโคคาร์ 1,200 ซีซีแต่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะ นะคะรองรับน้ำมันเบนซินนะคะได้ตั้งแต่ E20 เลยนะคะ 9195 นะคะยกเว้น E85 นะคะยังไม่ได้นะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะทุกซอกทุกมุมนะน็อตต่างๆนะคะไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ นี่ ปั๊มตาโตต้านะคะอยู่ครบๆสวยๆเลยฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะคันนี้น็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะแล้วก็ไม่เคยไขเลยแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะคะสภาพสมบูรณ์นะโลโก้นะคะสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบสภาพดีเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวน็อตนะคะที่ฝากระโปรงหน้าฝั่งซ้ายเนียนสวยสภาพกริบมากๆเลยนะคะนี่ทุกซอกทุกมุมนะคะ ให้ดูกันจะๆไปเลยนะคะตัวโครงสร้างนะคะหรือว่าตัวคานนะคานด้านหน้าตรงๆสวยๆค่ะไม่มีคด ไม่มีงอนะคะเดิมๆค่ะใครสนใจมาทดลองขับมาดูรถจริงกับแปมได้นะคะที่ร้านสนุ๊๊กคาร์นะบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะคะนี่ ดูค่ะรอยอาร์ตต่างๆคมกลมชัดสติกเกอร์มอก.อยู่ครบนะคะเครื่องเดิมๆค่ะนะคะเครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะนี่ซูมกันจะๆไปเลยนะห้องเครื่องสวยๆค่ะน้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มสปาห้องเครื่องให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะสวยงามนะคะพร้อมส่งมอบเลยนะคะคันนี้ใช้งานกันอีกยาวๆแน่นอนนะคะน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้นะคะก่อนส่งมอบเลยลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะออกรถไปนะคะมีหน้าที่เติมน้ำมันแค่นั้นเองแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ทุกคันนะคะทางเราดูแลให้หมดนะ ก็ สรุปรุ่นรถก่อนละกันเนาะสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Yaris นะคะ 1.2 G Plus นะคะสีดำเมทัลลิกนะปี 19 ค่ะราคาเพียง 425,000 บาทนะคะกับเลขไมล์เพียง 47,000 กิโลเท่านั้นนะ ก็ใครสนใจก็สามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะอยู่ต่างจังหวัดซื้อรถกับแปมได้นะคะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยสามารถโอนจองออนไลน์ได้เชื่อถือได้นะคะไม่สะดวกมารับรถก็มีบริการรถสไลด์ส่งมอบให้ถึงบ้านเลยนะคะติดอะไรตรงไหนอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าตัวเองไม่สามารถซื้อได้นะคะโทรมาปรึกษาก่อนค่ะแปมยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขเลยนะคะไฟแนนซ์นะคะเรามีรองรับทุกสถาบันการเงินนะคะช่วยดันเคสนะช่วยให้ลูกค้าได้ออกรถไปหลายท่านแล้วนะคะไม่ว่าอาชีพอะไรก็สามารถซื้อรถกับแปมได้นะคะเกษตรกรผู้รับเหมานะคะพนักงานประจำรัฐวิสาหกิจข้าราชการนะคะอาชีพอิสระค้าขายได้หมดทุกอาชีพเลยนะคะยกเว้นอาชีพที่ผิดกฎหมายไฟแนนซ์ยังไม่รองรับก็จะไม่สามารถซื้อรถได้ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ถือว่าก็คิดว่าเนาะคิดว่านะจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ เพื่อการประกอบการตัดสินใจนะคะในการซื้อรถมือสองนะก็ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงกับกดถูกใจเป็นกำลังใจแบบหน่อยนะคะ แล้วก็ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ลืมกดติดตามไว้นะคะ มีรถสวยๆให้เลือกชมอีกมากมายหลายร้อยคันเลยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ ที่อยู่รับชมกันจนจบคลิป แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าว่าแป๋มจะเอารถสวยๆรุ่นไหนมาให้ดูอีกนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ